ขอสวัสดีครับ ทุกๆท่านที่ติดตามชมนะครับ วันนี้ก็จะมาขอรีวิวมีด สักเล่มนะครับ ทรงแรมโบ้ครับ จากเหล็ก ใบผานไถ นะครับ ซอง พี อี นะครับซอง พี อี แถมคลิป ใส่เข็มขัดให้ด้วย นะครับย้ำด้วยหมุดตาไก่นะครับ ด้ามโคนไผ่ลวกครับ ด้ามโคนไผ่ลวกนะ โค้งงอกระชับ นะครับ น้ำหนักรวมฝัก นะครับ อยู่ที่หกขีดนะครับ เฉพาะมีดน้ำหนักห้าขีด นะครับห้าขีด รุ่นนี้เก็บง่ายครับไม่เปลืองที่เก็บนะครับเก็บง่ายนะครับ เหมาะสำหรับพกติดตัวไปแคมปิ้ง นะครับติดรถติดลานะครับ หรือก็ซอยจุหั่นเนื้อนะครับ ไม่มีช้ำครับคมดีมากครับ เรามาดู ใบมีดกันนะครับ <coughs> ใบมีด ทิ้งผิวไฟ นะครับ ใบขัดเงาผิวกระจกคมผิวกระจก นะครับใสวิ่งนะครับ ด้ามนะครับ เข้ากับทรงมีดเป็นอย่างดีนะครับ โค้งงอน จับถนัดมือนะครับ <coughs> ความยาวใบมีดนะครับเก้านิ้วนะครับ สันสี่มิล นะครับ ท้องใบนะครับ สองนิ้ว สี่หุน หรือสองนิ้วครึ่งนะครับ ด้ามหกนิ้ว นะครับ หกนิ้ว เงากระจกสวยๆครับ ส่องเห็นรูปเราเลยแหละครับ เห็นตัวเราในกระจกเลยแหละ ครับ ใสนะครับ น้ำหนักเหมาะมือครับ น่าใช้งาน นะครับ <coughs> เรามากรีดกระดาษดูว่าคมจะสะดุดบ้างไหม นะครับ ผมเปิดคมเอาไว้ที่ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะน่าจะคมเกินอันนี้นิดนะครับ เก้าสิบ ขึ้นอยู่นะครับ <coughs> โอ้โห มันเฉียบจริงๆครับ คมเสียงกระดาษเย็นๆเลยครับ ช้าๆครับให้ดูช้าๆก็ได้ครับ คมได้ใจครับ ไม่มีสะดุดเลยครับหวานๆเลย นะครับ คมหวานๆเลยครับ คมสุดๆนะครับ สนใจก็ ทักกันเข้ามานะครับ เบอร์ไลน์ผมเบอร์โทรผมก็ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ